ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับมาเจอกับผมนะครับมะเพชรยนต์กันอีกแล้วนะครับวันนี้เราอยู่กันที่ร้านเพชรยนต์สำนักงานใหญ่นะครับซอยเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพนะครับคุณลูกค้า วันนี้นะครับเป็นวันที่ 16 มกราเอ้ย16 กุมภานะครับ2564 นะครับตอนนี้นะครับวันนี้อยากมานำเสนอในส่วนของรถ SUV 7 ที่นั่งนะครับรถระดับ ยอดฮิตของตลาดบ้านเราเลยทีเดียวก็ว่าได้นะครับคุณลูกค้า นี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของรถแบรนด์ Toyota นะครับเป็น Toyota Fortuner นะครับตัวนี้จะเป็น 2.8 นะครับเป็นเครื่องขับ 2 นะครับเป็นตัว TRD Sportivo Blacktop นะครับ จะเป็นปี 2017 นะครับจดทะเบียน 2018 นะครับคุณลูกค้า ราคาป้ายแดงนะครับกับเจ้าตัวนี้ก็อยู่โดยประมาณนะครับคุณลูกค้าอยู่ประมาณ1.6 ล้าน 1.7 ล้านนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับถ้ายังไงต้องขออภัยในส่วนตรงนี้ด้วยนะครับคุณลูกค้าแต่ทางร้านของเรานะครับขายเพียง 1,190,000 บาทนะครับ รถคันนี้นะครับเป็นรถมือเดียวนะครับบอกได้เลยว่า เดิมๆนะครับใหม่แท้ๆนะครับตรงนี้คุณลูกค้าสามารถเช็คประวัติ ของตัวรถได้กับศูนย์บริการ Toyota ทั่วประเทศเลยนะครับ ทางเรานะครับกล้าการันตีเลยว่ารถคันนี้ไม่มีชนหนักจมน้ำเล่มทะเบียนชำรุดสูญหายนะครับคุณลูกค้าตรงนี้ กล้าการันตีให้คุณลูกค้า ได้ถึง 100% เลยนะครับในส่วนตรงนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ารถ คันนี้นะครับจะเป็นยังไงนะครับทั้งภายในและภายนอกนะครับ รูปทรงวาล์วออปชั่นนะครับสภาพนะครับจะ เข้าสเปคที่คุณลูกค้ากำลังมองหาอยู่หรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวมาเริ่มกันที่ในส่วนของไฟหน้าก่อนแล้วกันนะครับคุณลูกค้านี้นะครับก็จะเป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์ LED นะครับ แบบ bi-beam นะครับคุณลูกค้าตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของไฟ Daytime Running นะครับอยู่ในส่วนของโคมไฟด้วยแล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับโคมไฟตัวนี้นะครับภายในก็จะเป็นสีดำเมทัลลิกนะครับ ดูนะครับดุดันนะครับ จะออกสปอร์ตนิดๆนะครับ แบบว่าดูแบบ สวยทันสมัยก็ว่าได้นะครับคุณลูกค้าในส่วนของกระจังหน้านะครับก็จะเป็นสีโครเมียมนะครับ เดินสีโครเมียมมานะครับแล้วก็จะมีโลโก้ Toyota ตัวใหญ่เลยนะครับดูชัดเจนเลยอยู่ในส่วนของตรงกลางนะครับแล้วก็จะเป็น ไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะครับตรงนี้นะครับ กันชนหน้านะครับ ตัวนี้จะเป็นสี White Pearl นะครับ หรือว่าจะเป็นสีขาวมุกนะครับ คุณลูกค้าจะได้ในส่วนของชุดแต่งนะครับของ TRD แท้ๆจากโรงงานเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้เป็นหลังคา Black Top ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมาดูในส่วนของ ล้อยางนะครับ ตรงนี้นะครับด้านแก้มซ้ายนะครับ ก็จะมากับคิ้วล้อนะครับ เป็นสีดำด้วยนะครับ คุณลูกค้า แล้วก็ในส่วนของยางนะครับ จะได้เป็นยี่ห้อดันล็อกนะครับ เป็นปี 2017 นะครับ ขนาดของยางนะครับอยู่ที่ 265/50 R20 นะครับ ตัวนี้จะเป็นยางขนาดล้อขนาด 20 นิ้วนะครับ เป็นล้อ TRD แท้ๆจากโรงงานนะครับ เป็น 6 รูนะครับ บอกได้เลยรถ 6 รูนะครับ ก็สามารถทำความเร็วได้ เยอะเลยทีเดียวนะครับ แล้วตัวนี้นะครับอีกอย่างระบบเบรกนะครับ จะเป็นดิสเบรก4ล้อด้วยแล้วนะครับ ส่วนของช่วงล่างนะครับ ตัวนี้ เนื่องจากเป็นตัว TRD นะครับ จะเป็น coil spring ของ TRD โดยเฉพาะเลยทีเดียวนะครับ ตรงนี้นะครับคุณลูกค้าช่วงล่างนะครับ จะเป็นชุดแต่งทาง TRD แท้ๆจากศูนย์เลยนะครับ ก็จะได้ในส่วนของกระบันไดเป็นสีดำนะครับ เพิ่มความสะดวกสบายในให้เวลาลูกค้าขึ้นลงรถนะครับ จะมีในส่วนของสติ๊กเกอร์ติดมาให้ด้านข้างด้วยนะครับ ก็กระจกมองข้างนะครับ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ แล้วก็จะมีสีดำตัดมาด้วยนะครับ เพิ่มความสวยงามให้กับเจ้าตัวรถนะครับ มีไฟเลี้ยวติดมาตรงนี้นะครับ เป็นหลอด LED ด้วยนะครับ คุณลูกค้าบอกได้เลย ข้อดีของหลอด LED อย่างที่รู้ๆกันอยู่นะครับ จะมองได้เห็น ชัดกว่านะครับ นี่นะครับในส่วนของด้านเปิดประตูนะครับ จะเป็นสีโครเมียมนะครับ มีกันรอยขีดข่วนมาให้เรียบร้อยนะครับ เป็นของ แบรนด์โตโยต้าเลยนะครับ ก็กุญแจนะครับก็จะเป็นกุญแจแบบ smart keyless แล้วด้วยนะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับ ฟิล์มนะครับ ฟิล์มก็เป็นฟิล์มดำนะครับ ขนาดประมาณ 60% นะครับ กระจกก็จะเป็นกระจกแท้ๆนะครับ มีโลโก้โตโยต้านะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ เป็นกระจกนิรภัยแล้วนะครับคุณลูกค้าจะมีในส่วนของ กันสาดติดมาให้เรียบร้อยนะครับ และอีกอย่างนะครับ ข้อดีเอกลักษณ์ของ Fortuner นะครับโฉมนี้นะครับ ก็จะมีในส่วนของโครเมียมนะครับ ตรงนี้นะครับ เดินรอบตัวรถเลยทีเดียวนะครับ เพิ่มความสวยงามหรูหรานะครับ ให้กับตัวรถเลยทีเดียวนะครับ เรามาดูในส่วนของท้ายรถนะครับ คันนี้นะครับ ท้ายรถบอกได้เลยว่า หล่อดุดันโฉบเฉี่ยว ดูทันสมัยเลยนะครับ คุณลูกค้า มาเริ่มกันที่ในส่วนของไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายจะเป็นไฟท้ายแบบ LED นะครับ ตรงนี้นะครับ มีเป็นระบบ Lighting Running อะไรสักอย่างนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ต้องขออภัยในส่วนตรงนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นโคมครับโคมไฟก็จะเป็น สีนะครับออกสีรมควันหน่อยๆนะครับคุณลูกค้าจากแตกต่างจากตัว 2.4V นะครับอันนี้ก็ เป็นไฟท้าย LED นะครับข้อดีของไฟท้าย LED ก็สามารถ เพิ่มความปลอดภัยให้คุณลูกค้าเวลาขี่ในเวลากลางคืนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในตัวของคุณลูกค้าเองนะครับ คนอื่นที่ใช้ถนนร่วมกันนะครับก็จะเพิ่มความปลอดภัยในส่วนตรงนี้ได้นะครับคุณลูกค้า แล้วก็จะมีในส่วนของโลโก้ TRD ติดมานะครับตรงนี้นะครับแล้วก็สัญลักษณ์ Fortuner นะครับตรงนี้ก็จะเป็นสีโครเมียมนะครับมีโลโก้ติดมาให้นะครับและอีกอย่างนะครับก็มีกล้องถอยหลังมาให้ด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับจะ เพิ่มความปลอดภัยไม่ว่าจะเป็น ทุกรูปแบบเลยนะครับ ทางสมรรถนะทางรถยนต์นะครับหรือว่าจะเป็นระบบเบรกระบบ สั่นสะเทือนนะครับระบบขับเคลื่อนนะครับส่วนตรงนี้ทาง Toyota ตัวนี้นะครับ มีให้คุณลูกค้า ได้ทุก บททุกอย่างเลยนะครับตัวนี้จะเป็นเครื่อง 2.8 นะครับแรงม้าอยู่ที่170 กว่าแรงนะครับตรงนี้นะครับ แล้วก็ จะมีในส่วนของสปอยเลอร์นะครับไฟท้ายดวงที่3นะครับครีบฉลามมานะครับตัวนี้จะเป็นตัว Blacktop หลังคาก็จะเป็นสีดำนะครับ เดี๋ยว มาดูภายในนะครับจากด้านหลังครับ อันนี้นะครับจะเป็นประตูแบบเปิดอัตโนมัตินะครับแค่กด ปุ่มเดียวนะครับประตูก็จะเปิดให้คุณลูกค้าเลยนะครับ ข้อดีตรงนี้นะครับเวลาคุณลูกค้าเดิน ห้างนะครับถือของมาเยอะๆนี่ครับแค่ลูกค้ากดปุ่มรีโมท ดึงเดียวนะครับประตูด้านหลังก็จะเปิดให้คุณลูกค้าเลยนะครับ ยกของใส่โดยสะดวกสบายนะครับและอีกอย่างนะครับ ของเจ้า Fortuner นะครับเอกลักษณ์ของเขาก็คือเบาะแถวที่3นะครับ จะไม่พับราบอย่างแบรนด์อื่นนะครับจะ Fortuner นะครับก็จะพับ ด้านข้างนะครับ ก็สามารถ ใส่สิ่งของหรือว่าของใช้ของครัวอะไรของคุณลูกค้า ได้เยอะเลยทีเดียวนะครับ ผมจะให้ดูในส่วนของน็อตนะครับน็อตฝากระโปรงท้ายนะครับ เลยนะครับอันนี้นะครับเดิมๆไม่มีการแกะแน่นอนครับ บอกได้เลยว่ารถไม่มีการชนท้ายนะครับนี่นะครับ อันนี้นะครับตรงนี้ไม่สามารถมาทำมาบิ้วมาชงใหม่ได้นะครับคุณลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นน็อตโช้คนะครับถ้าผ่านการขันมาเราจะเห็นเลยนะครับเป็นรอยขันนะครับไม่ว่าเราจะเอาผ้ามาลองอะไรยังไงก็ตามนะครับมันก็จะไม่เหมือนเดิมๆจากโรงงานครับเราสังเกตได้ในส่วนของเม็ดอาร์ตก็ได้นะครับคุณลูกค้านี่นะครับ นี่นะครับสัญลักษณ์ไม่ว่าจะเป็นสัญลักษณ์ R1 อะไรอย่างนี้ฮะบ่งบอก ได้นะครับว่ารถคันนี้ ชนไม่ชนนะครับว่าจะเป็นตรงสันด้านข้างนะครับ นี่นะครับลองลูบๆรู้เลยครับรถทำสีไม่ทำสีนะครับ ลูกค้า น็อตพวกนี้นะครับ นี่นะครับ เนี่ยเราดูได้หมดเลยนะครับ คุณลูกค้า ในส่วนของภายในคันนี้นะครับ ถ้าเป็นโฉม TRD นะครับ ก็จะเป็นภายในเป็นสีดำผสมกับสีแดงนะครับ เป็นถ้ารุ่นทั่วไปนะครับ รถสีขาวก็จะเป็นภายในสีน้ำตาลนะครับ ถ้ารถสีดำก็จะเป็นภายในออกน้ำตาลอ่อนๆนะครับ คุณลูกค้า สำหรับเจ้า Fortuner นะครับ ที่ผม ได้พูดถึงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านในนะครับ เรามาเริ่มกันที่ด้านหน้านะครับ คุณลูกค้า ส่วนของด้านในคันนี้นะครับ เริ่มตรงที่แผงประตูด้านข้างนะครับ ก็จะมีในส่วนของ แผงประตูนะครับ เป็นสีดำนะครับ ตัดกับสีแดงนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของสีเทานะครับ ตัดมาเพิ่มความสวยงามนะครับของ ตัวรถและภายในของตัวรถนะครับ ก็ตัวคันนี้นะครับก็จะเป็น ระบบ central lock นะครับ ที่เปิดกระจกนะครับ ก็จะเป็นออโต้ทั้ง 4 บานเลยนะครับ และอีกอย่างนะครับจะเพิ่มฟังก์ชันมานะครับ คู่หน้านะครับ จะมีในส่วนของระบบกันหนีบมือด้วยนะครับในส่วนคู่หน้านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นที่ปรับกระจกนะครับ พับกระจกนะครับและอีกอย่างนะครับ ระบบเครื่องเสียงนี่นะครับ เพิ่มมา กับเจ้าตัว TRD คันนี้ก็จะเป็นระบบเครื่องเสียงแบรนด์ชั้นนำเลยนะครับ เป็นเครื่องเสียง แบรนด์ JBL นะครับคุณลูกค้าจะมีในส่วนของลำโพง sub bass มาตรงประตูหลังเมื่อกี้ผมไม่ได้ให้คุณลูกค้าดูนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ลูกค้าดูอีกทีนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของเบาะปรับไฟฟ้านะครับ ตรงนี้ปรับได้ถึง 7 ระดับเลยนะครับ และอีกอย่างนะครับจะมีในส่วนของ Airbag ถึง 8 ใบเลยนะครับ กับเจ้าตัว Fortuner คันนี้นะครับ จะตั้งอยู่ที่ พวงมาลัยนะครับ 1 แล้วก็คอนโซลหน้าฝั่งคนขับฝั่งคนนั่งนะครับ ก็ตรงสะโพกตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรง ใต้พวงมาลัยนะครับ ก็จะมีในส่วนของ ตรงนี้นะครับ คุณลูกค้า ก็ด้านหลังอีก 2 ใบนะครับ เรามาเริ่มกันที่ตรงนี้จะเป็นเบาะหนังนะครับ สีดำตัดกับสีแดงนะครับ แล้วก็จะเดินด้ายด้วยสีแดงนะครับ แล้วก็พวงมาลัยนะครับ ก็จะเป็นพวงมาลัยแบบ 3 ก้านนะครับ เป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ ตรงนี้จะห่อหุ้มด้วยหนังสีดำนะครับ ตัดกับลาย Kevlar ตรงนี้นะครับ ดูสวยงามเลยทีเดียวนะครับ ฝั่งด้านนี้นะครับจะเป็นในส่วนของ Cruise Control นะครับ ระบบต่างๆนะครับ แล้วฝั่งด้านซ้ายก็จะเป็นระบบควบคุมเครื่องเสียงนะครับ รับสาย ตัดสายนะครับ โหมดอะไรต่างๆ ส่วนตรงนี้และอีกอย่างนะครับ จะเพิ่มในส่วนของระบบ Paddle Shift มาด้วยนะครับ สามารถ change เกียร์ได้นะครับส่วนตรงนี้นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็น Push Start ด้วยนะครับ หรือว่า Engine Start นะครับ ตัวนี้จะเป็นโลโก้ TRD เลยนะครับ <coughs> แล้วก็จะมีในส่วนของ เวลาเราขับนะครับเขา จอดไฟแดงนะครับรถก็จะตัด เครื่องนะครับ เป็นพอเวลาไฟเขียวนะครับ เราก็เหยียบคันเร่งรถก็จะไปปกตินะครับ ส่วนของคอนโซลหน้านะครับ ก็จะมากับสีดำนะครับ คันนี้นะครับจะเพิ่มในส่วนของลำโพงมาด้วยนะครับ2จุดนะครับ จุดนี้นะครับ ซ้ายขวานะครับ ก็ sub bass ด้านหลังนะครับ ในส่วนของช่องแอร์ก็จะเป็น4ช่องนะครับในคอนโซลหน้านะครับ จอก็จะเป็นจอ touch screen นะครับ นี่นะครับเป็นเครื่องเสียงของ JBL เลยนะครับ จะมีในส่วนเพิ่มขึ้นก็เป็นระบบ T-Connect นะครับ ระบบนำทาง T-Connect นะครับ แล้วก็ Navigator นะครับ ได้เป็น DVD ด้วยนะครับ FM AM นะครับ USB AUX ได้หมดนะครับ สามารถต่อบลูทูธ เชื่อมกับโทรศัพท์ก็ได้นะครับ แอร์ก็จะเป็นแอร์ออโต้นะครับ เป็นหน้าปัดดิจิตอลนะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับ ส่วนคอนโซลกลางตรงเกียร์นะครับ จะ เพิ่มในส่วนของลาย Kevlar มาด้วยนะครับ บอกได้เลยว่า สวยงามนะครับคุณลูกค้า ไม่ต้องพูดมากนะครับ กับตัว TRD Sportivo เขามาเต็มอยู่แล้วนะครับ นี่นะครับจะเป็นเกียร์ออโต้นะครับ ตัวนี้จะเป็นเกียร์แบบขั้นบันไดนะครับ ส่วนด้ามเบรกมือนะครับหุ้มด้วยหนังสีดำนะครับ เดินได้ด้วยกับด้ายสีแดงนะครับ เดี๋ยวจะมีในส่วนของระบบ Eco Mode Power Mode มาด้วยนะครับ นี่ในส่วน ลิ้นชักเก็บของนะครับ ก็จะห่อหุ้มด้วยหนังสีดำนะครับ มีโลโก้ TRD มาด้วยนะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับ ดูสวยงามเลยทีเดียวนะครับ คุณลูกค้าก็ สำหรับคุณลูกค้าคนไหนที่กำลังมองหานะครับ ก็รีบตัดสินใจนะครับ รีบตัดสินใจเลย ผมบอกว่ารถ รุ่นนี้นะครับ TRD นานๆเข้ามาทีนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูในส่วนของด้านหลังนะครับ ด้านหลังแถวที่2นะครับ สภาพเบาะนะครับ บอกได้เลยว่ายังคงสภาพเดิมๆเลยนะครับ เบาะยังไม่มีแตกลายงาเลยนะครับ คุณลูกค้ายังไม่มีแบบว่า